คอหวยพารวยชาแนลแนวทางเสี่ยงโชคเลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกวันนะครับ พบพ้อกันเป็นประจำนะครับอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับเลขลับเฉพาะวงในนะครับ บนล่างนะครับ ให้มานะครับหกสาม หกห้า แปดสาม แปดห้า หกสาม หกห้า แปดสาม แปดห้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขลับเฉพาะวงในนะครับเป็นแนวทางรัฐบาลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับ ชี้โชคล่างนะครับ ชี้โชคล่างนะครับหวยซองนะครับ ให้หลักหกนะครับเด่นหกวิ่งหกลูดหกเลยนะครับ แปดหก สามหก แปดหก สามหก แปดหก สามหกนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ไปตามกันต่อเลยนะครับงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกสี่นะครับสองตัวล่างนะครับ เป็นแนวทางรัฐบาลนะครับสองตัวล่างนะครับน้องจอยนะครับ น้องจอยนะครับให้มานะครับแปดสาม สามแปด แปดสาม สามแปด แปดสาม สามแปดนะครับน้องจอยนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ก็นำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับท่านผู้ชมชาแนลของเราก็เป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ชอบเลขไหนชอบอาจารย์ไหน นำไปลุ้นกันนะครับ โชคดีมีโชคร่ำรวยร่ำรวยนะครับกราบสวัสดีครับ